สวัสดีค่ะ แม่ดากกอกนะคะ
ทิ้งด้ามเขียวทิ้งถิ่นบ้านเกิดมาไกล
มาดูนักร้องนะคะจะมาร้องเพลงอยู่ที่บ้าน หน้าบ้าน
ใน
ลุงพลหน้าพ่อปู่ปาริจิตนี่แหละค่ะ
หัวใจ ข้านี้ไม่เคยลืมเลือน นาแก ชื่อนี้บ้านเกิดเมืองนอน
ไม่รู้นักร้องมาจากไหนนะคะ
สิบนิ้วขอวอนขอกราบโปรดจงเห็นใจ ข้าและน้อพระธาตุที่คุณคุ้มภัย น้ำตารินไหลเมื่อได้ไปจากเขาภูผา อีกไม่นานลูกนี้จะย้อนกลับมา
ก็จะมายืนร้องเพลงอยู่ที่หน้าพ่อปู่ปาริจิตนะคะ
ช่วยพัฒนา พื้นดินที่แห้งเหี่ยวเฉา พลิกฟื้นอะไร ให้เป็นรวงทองรวงนา คืนถิ่นบ้านเรา บ้านเกิดนั่นคือนาแก่ คืนถิ่นบ้านเรา บ้านเกิดนั่นคือนาแก่
รถ FC ก็จะมีผ่านไปผ่านมาเยอะค่ะ
ชื่อว่าเพลงลูกนาแกครับ เป็นบทเขียนที่เขียนขึ้นมาจากชีวิตส่วนตัวนะครับลูกสาวไห่สาวนาเฮา
เพราะว่าเป็นคนนาแกบ่คะ
ครับอยู่นาแกครับ
อ๋อเป็นคนนาแก
บ้านหนองเรือทอง โรงพยาบาลนาแกนั่นแหละแม่ละหาง่ายที่สุด
อืม
เพราะเหตุใดถึงได้มาร้องเพลงตรงนี้คะ
ที่จริงผมเขียนเพลงล่าสุดชื่อว่าเพลงชมพู่ ก่อนนั้นนะผมมาแล้วผมก็ไปยืนอธิษฐานว่า ขออนุญาตเนาะเจ้าที่เจ้าทางน้องชมพู่เขา
ค่ะ
ว่า ขอให้ สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีวันนี้มันจบ ตามที่ตั้งใจไว้แล้วว่า ถ้าเสร็จก็จะมา ร้องถวาย
อืม
ที่นี่แหละ
ค่ะ
จึงได้มีมื้อนี้แหละ
อ
อ๋อ
ครับ
ืม
ก็บรรลุไปด้วยได้ด้วยดี
ได้ด้วยดีครับและไวด้วย
ค่ะ
ปกตินี่โอ้นานมากเลย
อ๋อได้อธิษฐานนะคะ
3-4 เดือนถ้าเขาไม่ทำให้ก็ดองอยู่อย่างนั้นแหละบ่แล้วดอก
ก็สำเร็จไปได้ด้วยดี
ครับ
คนเขาก็เลยมาร้องเพลงอยู่ตรงนี้นะคะ
ก็ ได้ปล่อยทาง YouTube ไปแล้วประมาณ3 อาทิตย์
ค่ะ
ผมทำ2เวอร์ชันคือเวอร์ชันโฟก เพิ่งเซ็ตเมื่อวานเนี่ยดิ่งมาจากอำนาจเพราะว่าจะไปกาชาดสกลก็ ว่าจะมาร้องที่นี่แล้วก็ไปสกล
ค่ะ
ได้บ่ต้องย้อนมา ถวายแก้บนเพราะว่าผมเป็นนักดนตรีพเนจร
โอ้โห
วัฒนิพกตัวจริงครับ
นักดนตรีพเนจรนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ
ก็มายืนร้องตากแดดอยู่ที่หน้าพ่อปู่ปาริจิต
ก็มา ฮ้อนเนาะมันตากแดด
แม่นค่ะฮ้อน
ค่ะตากแดดค่ะ
มาเอาเพลงสุดท้ายที่ว่าเป็นเหตุให้ผมมาที่นี่
อ่ะน้องชมพู่ใช่ไหม
ก็ ชื่อว่าเพลงชมพู่ครับ เด็กน้อยผู้น่าสงสาร หายออกจากบ้านอย่างไร้ร่องรอย เช้าสายบ่ายเย็นตะวันคล้อย ค่ำแล้ว ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหน หรือเดินเข้าป่าหลงทาง ซ่อนอำพรางตัวเองเอาไว้ ท่ามกลางความมืดเงาไพร
นี่ก็จะมี
หิวโหย
หยอดเหรียญนะคะ
อิดโรยอ่อนแรง จวบจนอรุณรุ่งสาง เงาลางลา เริ่มเลือนจางหาย ผู้คน สับสนวุ่นวาย ออกค้นหา จนมาพบเจอ ร่างที่ไร้สิ้นลม คือปม ของการถูกฆ่า ใครทำอำพรางนำมา ทิ้งเอาไว้ กลางไพรภูผา
ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ